ตกใจว่าเขาก็เดินแบบล้วงกระเป๋าแล้วก็เดินผ่านไปสำหรับด้านะด้าก็มองว่าจริงๆแล้วว่ามันก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก จริงๆอ่ะเออคนในวงการเดียวกันน่ะการทักทายกันมันก็มันก็ดูเป็นมีมารยาทเราก็ไม่ได้แบบว่าสนิทที่จะไปเที่ยวด้วยกันมาทักทายแบบคุยกันอะไรอย่างงี้แต่แค่แบบเราเคยสัมภาษณ์เขาหลายครั้งจริงคนที่ไหนสกัดบอกว่าวันหลังอะเจอแล้วให้ไปดึงแขนเลยว่า
มารยาท เออ พูดว่า
อย่ามั่น
อ่ะพี่ด้าอะไรที่มันทำให้อารมณ์เราขึ้นขนาดนั้นเพราะปกติเราไม่ถือสาอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
อุ๊ยเธอไม่คือวันนั้นก็ด้วยความที่มันมีงานอีเวนต์อะไรอย่างนี้ เหตุการณ์ก็คือจริงๆไม่อยากพูด เพราะว่ามันก็คือไม่ได้ถือสาแต่ก็รู้สึกว่าแปลกใจว่าเออน้องเขาจำเราไม่ได้หรือเปล่าหรืออะไรแค่นั้นเองวันนั้นก็เป็นแบบบรรยากาศงานอีเวนต์หลังจากจบงานมันก็คือแบบน้องเขาเดินออกมาจากลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ด้ากับอ๋องอ่ะก็คือแต่งชุดทำพิธีกรอะไรอย่างนี้แหละ
วิบวับมากชุด
และเออแล้วคนนั้นเขาเราก็เคยสัมภาษณ์เขาเลยแบบนี้ เราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะตกใจว่าเขาก็เดินแบบล้วงกระเป๋าแล้วก็เดินผ่านไปอะไรแบบนี้อะไรแบบเนี้ยแต่ว่า
อืมอืมอืม
เดินแบบไม่รู้จักเราอย่างเงี้ย
เออเดินแบบไม่รู้จักเราเราก็เลยแบบหันมาแบบเอ๊ะแปลกๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนเขาที่มาเนี่ยก็ทักทายเรา แต่เขาก็เดินผ่านไปแค่นั้นเองอะไรแบบนี้
อืม อืม อ่าแต่ซึ่ง เราเคยสัมภาษณ์เขาหลายครั้ง
เคยเคยสัมภาษณ์ก็ก็เคยสัมภาษณ์อะคือแบบด้วยรายการด้าอย่างเงี้ยมันก็สัมภาษณ์ดาราหลายๆคนใช่ก็เจอแต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
อ่า เจอแขก
ก็เลยอยากแบบบอกเขาว่าเอ้ยมันนึกออกไหมมันก็เลยแบบคนในวงการเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วว่าการที่แบบเจอกันไม่ต้องการให้เขาไหว้หรืออะไรนะอย่างที่บอกในรายการนะคะเออว่าก็ไม่ต้องการให้เขามายกมือไหว้เราก็เป็นเด็กแบบเราไม่ได้ถือถือสาอะไรขนาดนั้นแต่แค่เอ้ยพยักหน้าทักทายกันแค่นี้เท่านั้นเอง
อ่า อืม อืม อ่าอ่า อืมก็คือเหมือนทักทายกันตามแบบอยู่วงการเดียวกัน
อ่าใช่ยิ้มให้กันอะไรแบบเนี้ยแค่นั้น
ยิ้ม อ่าแล้วอย่างอย่างเพื่อนเขาเราเคยสัมภาษณ์มาหรือว่าเรา
เพื่อนเขาเนี่ยเป็นคนนอกวงการแต่เราก็เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบก็เป็นคนอาจจะแบบทำงานเป็นแบบเคยอยู่ในแบบในวงการอะไรอย่างเงี้ยละค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า อะไรที่มันทำให้พี่ด้ารู้สึกแบบว่า จี๊ดขึ้นมาหรือว่าแบบเพราะว่ามาตูมยังพูดเลยว่าพี่ด้าถ้าไม่สุดจริงจะไม่มีอะ moment นี้ออกมา
ก็สำหรับด้านะด้าก็มองว่าจริงๆแล้วว่ามันก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเท่านั้นเองแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปโกรธน้องเขาหรืออะไรนะบางทีเขาอาจจะวันนั้นเขาอาจจะแบบจำเราไม่ได้เลยก็ได้ก็เป็นไปได้นึกออกป่ะแต่ว่าวันนั้นก็คือใส่ชุดพิธีกรแบบเป็น glitter
อืมอืม อืม อื ม หรือว่าชุดเรามันเต็มเกินไป
เอาง่ายๆว่าเป็น glitter อะ glitter ทั้งชุดอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างนั้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะเออคนในวงการเดียวกันน่ะการทักทายกันมันก็มันก็ดูเป็นมีมารยาทอะไรอย่างงี้เท่านั้นเองอืม
อ่าอ่าใช่สีเงินเงิน มารยาท อืม
แต่ถ้าบอกว่าเขาไม่เห็นเรานี้ไม่น่าจะใช่
มัน มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขาอยู่ในลิฟต์แล้วก็คือด้ารอตรงกลางลิฟต์เลยแล้วก็คือเปิดเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็จังๆเลย
ชั้นห้า จะอาจะเราก่อน
ใช่แต่ว่าบางทีเราอาจจะตัวเตี้ยอะไร <laughs>
แสดงว่าเขาต้องเป็นคนสูงร้อยแปดสิบขึ้น
เป็นคนสูงเป็นคนเห็นไหมเริ่มแล้วเริ่มแล้วว่าเป็นใคร
อ่า ถอดรหัสถอดรหัส
เป็นคนตัวสูงอะไรแบบนี้แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะด้ากับอ๋องยืนคู่กันเขาก็ต้องเห็นอ๋องอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าเพื่อนเขาอ่ะน่ารักก็พยักหน้าทักทายอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมแต่หลัง
แต่ก็ไม่ได้ทักทั้งสองคนเลย
เออ ฮะ
ไม่ได้ทักทั้งสองคนเลย
เขาทักอ่องด้วยไหมหรือไม่ทัก
หมาย อ๋องก็ไม่ได้ทักคือคือดาราคนนี้ก็ไม่ได้ทักทางด้านละอ๋องเท่านั้นเองแต่ว่าเพื่อนเขาที่เดินตามหลังมาที่ออกจากลิฟต์มาด้วยกันอ่ะก็ทักทายแบบพยักหน้าเพราะว่า
อ่า เออเออ
เราก็ไม่ได้แบบว่าสนิทที่จะไปเที่ยวด้วยกันมาทักทายแบบคุยกันอะไรอย่างงี้แต่แค่แบบเราเคยสัมภาษณ์เขาหลายครั้งจริงๆแล้วมันก็คือแบบตามหลักของของคนในวงการเดียวกันเท่านั้นเองอะไรแบบเนี้ย
อืม อ่า วงการเดียวกัน อ่าแต่เห็นว่าพี่ด้าได้คำตอบมาจากคนที่อยู่ในสังกัดเขาแล้วว่า
<laughs> ไม่คนที่สังกัดบอกว่าวันหลังอะเจอแล้วให้ไปดึงแขนเลยว่า
พูดว่า
อย่ามั่น
อุ้ย
<laughs> ไม่เป็นไรเราพูดเล่นเราพูดเล่นอันนี้พูดเล่นๆกันอะไรแบบนี้แค่นั้นเองไม่อาจจะเป็นเพราะว่าแบบน้องบางทีวันนั้นน้องเขาอาจจะแบบเหมือนมันเป็นงานตอนกลางคืนเออน้องอาจจะแบบอาจจะง่วงอยู่อะไรแบบนี้เท่านั้นเอง
อ่า อ่า อ่าอ่า เที่ยงคืนแล้วเออ ง่วง อ่า อ่าแต่เขาเพิ่งมานะถ้าเขาขึ้นลิฟต์ไปชั้นห้าแล้วอะ
นะว่าเออแล้วรู้เหรอว่างานอะไรอ่ะเธอรู้เหรอ
อุ้ยไม่รู้เลยที่แต่สามวันสามคืนอะนะ
<laughs> อะไรอย่างนั้นแหละก็คือแบบ
เออ
มันมันจริงๆมันไม่ได้อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตอะไรแบบนี้นะคะแต่แค่วันนั้นอ่ะเราคุยกันในเวลาตอนจัดรายการเท่านั้นเองว่าแบบอุ้ยจริงๆแล้วอ่ะจริงๆอยากก็อยากอยากบอกต้นสังกัดเหมือนกันว่าจริงๆแล้วน้องเขาก็ต้องอาจจะต้องแบบมีความ
อ่า อ่ะ
friendly กว่านี้อยู่ในวงการบันเทิงเป็นแบบเป็นนักแสดงอ่ะเออเวลาเจออ่ะเราก็ไม่รู้หรอกบางทีอาจจะเจอแบบผู้ใหญ่กว่าผู้บริหารอะไรอย่างเงี้ยบางทียิ้มไวก็ไม่เสียหายแบบเนี้ยค่ะ
ยิ้มอ่า อ่า อ่าแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคนคนนี้มันคือคนคนเดียวที่มะตูมเคยเจอเมื่อหลายปีที่แล้ว
อ่าเห็นไหม
<laughs> ทำไมเราหยุดอะพี่
<laughs> ใช่ประมาณนี้เออก็คือจริงๆอ่ะด้าไม่รู้เหตุการณ์ของมะตูมแต่วันนั้นจัดรายการเนี่ยมะตูมก็เลยเล่าให้ฟังว่ามะตูมก็เคยเจอเหตุการณ์นี้เป็นคนคนเดียวกันเนี่ยแหละ
อ่ะ อ่า เออหลายคนเลยอยากรู้ว่าหลังกระดาษ
คล้ายกันเลย
เอ สี่ มันมีอะไร
ใช่หลังกระดาษ เอ สี่ ก็คือเขียนชื่อดาราคนนั้นแค่นั้นเองเราก็บอกว่าใช่ไหมคนเดียวกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้แล้วบังเอิญว่าหลังกระดาษนั้นก็คือเป็นคนเดียวกันแค่นั้น
ใช่ ตรงๆไปเลย เออ เออ มันมันโป๊ะกันเลย
ใช่
เพราะมันต้องบอกว่าเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม
อะไรอย่างเงี้ย ใช่
ก็ไม่เปลี่ยนไป
ไม่เปลี่ยนไปก็คือเขาเป็นคนอย่างเงี้ยเขาไม่ทักใครอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง
อ่ะไม่งั้นถามพี่ด้าเลยด้วยความที่เราทำพิธีกรอีเวนต์เนี้ยถ้าเราต้องเจอเขา ในอนาคตน่ะ
ค่ะ
เรารู้สึกยังไงหรือว่ามัน
ไม่ก็ปกติก็คือจริงๆแล้วว่าการจะทักหรือไม่ทักก็แล้วแต่เขาแต่แค่เรามองว่ามารยาทในสังคมการอยู่ร่วมกันการที่เอ่อเป็นคนในวงการเดียวกันนะคะอะอย่างเนี้ยเราเจอพี่ๆนักข่าวเนี่ยสมมติว่าวันหนึ่งพี่ๆไม่ได้ทำงานใช่ไหมเราไปเจอกันข้างนอกเราก็ยังยิ้มทักทายกันอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เรื่องปกติของการทำงานในวงการเดียวกันแค่นั้นเองเราก็แบบอยากจะให้น้องเขาถ้าเกิดเขารู้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขาปรับตัวตรงนี้แต่ว่าด้ากับอ๋องไม่ได้โกรธนะแต่แค่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เขาอะเพิ่มความแบบ
อืม อืม อ่ะอ่ะอ่ะ
friendly ความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดูแบบน่ารักแล้วก็อยู่ในวงการได้นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อืม ซึ่งเพราะว่าหลายคนที่บอกว่ามันเป็นประเด็นเพราะว่าพี่ด้าไม่เคยโกรธเพราะว่าไม่เคยโกรธค่ะหมายถึงว่าไม่เคยมีอารมณ์เนี้ย
ไม่เออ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 ใช่แต่วันนั้นคือมันชัดเจนแต่ถ้าวันนั้นน่ะกลับกันนะด้าไปไม่ได้แต่งหน้าใส่ชุดแบบวันทั่วๆไปมันเป็นไปได้ที่เขาจำเราไม่ได้บางทีเราไม่ได้แต่งหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นมันเป็นงานที่
จัดรายการอ่ะ
ค่อนข้างเต็ม
อ่า
ทำผมผูกโบด้วย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบว่า เอ๊ะ มันเป็นไปไม่ได้แล้วคือมันประชันหน้ากันน่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ย
หรือเพราะว่าชุดเราเยอะเกินไปเขาเลยรู้สึกว่าอ้าวใครอ่า
เขาอาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะใส่เป็นบาสคอตหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออด้วยความที่เป็นนั้นที่พี่ดาพูดไปพี่ดาคิดไหมว่าคนที่เราพูดถึงเขารู้แล้วว่าเป็นเขา
ไม่ไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจแต่แค่บอกว่า เอ้ย แต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะปรับตรงเนี้ยได้อะเขาจะน่ารักกว่านี้เยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
เท่านั้นเองอืม
อันนี้แล้วตั้งแต่เราอยู่วงการมาอันนี้เป็นเหตุการณ์แรกๆมาที่รู้สึกว่างง
ไม่ไม่มันก็มีแหละ แต่ว่าวันนั้นมันเป็นช่วงจัดรายการ แล้วพอดีว่างานอีเวนต์เนี้ยวันรุ่งขึ้นเราจัดรายการแค่นั้นเองแล้วก็มาเมาส์อะไรแบบเนี้ยค่ะ เท่านั้นเอง
ๆแต่เรายังสามารถร่วมงานกับน้องเขาได้
ไม่มีปัญหาเลย เราก็แบบมาใครมาสัมภาษณ์หรืออะไรก็ตามอะไรแบบเนี้ย เราก็ยังที่จะมาคุยกันได้ไม่มีปัญหา แต่เขาปรับตรงเนี้ยเขาจะน่ารักมาก
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ